โอ้ย เอาอีกแล้วเด้อพี่น้อง พาเดียวลักจอบออกมาดินนำอีกแล้ว มากหลายขี้ตมนี่ โอ้ยเนาะ แล้วก็ไปตีเดียวบัดนี้ แต่แม่นนักเลงคัก เบิ่ง พาเดียวออกมาเป็นกลุ่มเป็นฝูงใหญ่เลย เบิ่งแหน่ โอ้ยเนาะ แต่ก็พอเบิ่งอยู่เด้ หมูน้อยหลายอยู่เด้อฟาร์มนะ แล่นแตะอยู่ทืดๆ อยู่ แม่ก็นอนเอ็ดหน้าปุยลุยอยู่ เบิ่งแหน่ ลูกก็พาเดียวออกมาดินทางนอก โอ้ ขอว่าอย่าดินนำ เบิ่งแหน่ พาเดียวอะ เละหมด หมูน้อยหมู่นี้นะ นี่เอ้ย เบิ่ง จากตัวสีขาวๆ ก็เห็นแต่ขี้ตม เห็นแต่ขี้โบะเต็มไปหมดหนึ่งบัดนี้ เอา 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 พาอีเด้อนะเด้อ บัดนี้พาจอบจะออกทางนอกอีกเด้อบัดนี้นะ โอ้เนาะ พาเดียวว่ามึนคักอีหลีดอก ไปอยู่เคาะแม่ เอ๊ะ เบิ่ง หมู่นี้ก็นอนเอสลอนอยู่ โอ้เนาะ อันนี้หาแต่เกิดนะคะ